ศูนย์เต้านมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เตือนมะเร็งเต้านมภัยใกล้ตัวที่ผู้หญิงไม่ควรมองข้าม แต่ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันและความก้าวหน้าทางการแพทย์ทำให้สามารถเข้ารับการวินิจฉัยและรักษาได้ พร้อมส่งมอบการดูแลแบบไร้รอยต่อ เภสัชกรหญิงอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กล่าวในงานแถลงข่าวของศูนย์เต้านมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งจัดตั้งขึ้นด้วยความตระหนักถึงปัญหาและมุ่งหวังช่วยรักษาผู้ที่มีอาการผิดปกติของเต้านมอย่างครอบคลุม โดยมีทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ มีเครื่องมือที่ทันสมัยในคลินิกเฉพาะทาง สามารถเอื้อประโยชน์ในการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยได้อย่างตรงจุด ทำให้ผู้ป่วยหายขาด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัญหาเกี่ยวกับเต้านมเป็นปัญหาของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้อที่เต้านมชนิดไม่ร้ายแรง หรือถุงน้ำที่เต้านม ไปจนถึงก้อนเนื้อที่เป็นมะเร็ง โดยโรคมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นอันดับที่ 1 ของผู้หญิงทั่วโลก จากสถิติขององค์การอนามัยโลก มีผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมกว่า 2 ล้านคนต่อปี และเสียชีวิตกว่า 685,000 รายทั่วโลก ในขณะที่ข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ พบว่าหญิงไทยป่วยเป็นมะเร็งเต้านม 18,000 คนต่อปี และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทุกปี นอกจากนั้นผู้หญิงทุกคนที่อายุมากกว่า 40 ปี ควรตรวจเต้านมเป็นประจำทุกปี และปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ยิ่งตรวจได้เร็วก็จะรักษาได้ง่าย และมีโอกาสหายได้มากขึ้น
ในปัจจุบันแล้วเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งเต้านมระยะแรกโอกาสหาย 8-90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่แทบจะ ไม่ได้เป็นเรื่องลำบากสำหรับพวกเราในการที่จะดูแลรักษา